คู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเซลติกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามเซลติกพาร์คแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับตอน หนึ่งจุดห้า สถิติคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองเกมครับเป็นทางด้านบาเยิร์นครับชนะหมดทั้งสองเกมครับนัดล่าสุดครับเซลติกครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่สองประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับเซลติกครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านไฮดะครับไอดาครับแล้วก็มาเอเดะครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนนั้นบาเยิร์นมิวนิกครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านแฮร์รี่เคนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมีทางด้านโคแมนครับกับโอลิเซ่ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเซลติกครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเทิร์นโลเวอร์ไปแบบสบายๆครับที่ห้าประตูต่อศูนย์ส่วนด้านบาเยิร์นมิวนิกครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดเบเมนไปสบายๆครับที่สามประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับถ้าดูจากฟอร์มห้านัดล่าสุดครับถือว่าสูสีกันมากครับแต่สถิติการเจอกันครับเป็นทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านไมเอดะครับที่ติดโทษแบนครับลงช่วยเหลือทีมไม่ได้ส่วนด้านทีมเยือนครับวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านเปเรสครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกครับผมมองว่าตอนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับและเกมนี้ครับคงไม่ยากที่จะเอาชนะครับแต่กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าไม่ถึงอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามสอง ครับ